รู้สึกว่ามันลำบากนะ
ต้องจับสองอัน
นี่ถ่ายทำสารคดีเหรอครับ สารคดีของ ผู้มีจุดยืน
ผู้มีจุดยืน
สารคดีแคม
ไอ้คำภาคนี่
คำภาคนี้ไม่เข้ากับภาพ
<laughs>
ไหนตกไปไหนละ อาทิตย์ไปไหนละ